สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sport Comment กันอีกครั้ง ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาฟังความคิดเห็นของแฟนแบดมินตันต่างชาติกันนะครับ หลังจากที่กุลวุฒิวิทิสารพ่ายแพ้ให้กับวิกเตอร์เอ็กเซลเซนชายเดี่ยวมือหนึ่งของโลกจากเดนมาร์ก คว้ารองแชมป์ไปครองในรายการแบดมินตัน World Tour Final 2021 ที่บาหลีประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งหลังจบเกมนั้นก็มีแฟนๆแบดมินตันต่างชาติเข้ามาคอมเมนต์กันมากมายเลยนะครับ เรามาฟังความคิดเห็นกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้น ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นแรกกันเลยนะครับ ซึ่งก็เป็นความคิดเห็นของแฟนแบดมินตันมาเลเซียนะครับ ชัยชนะอันยิ่งใหญ่สำหรับวิกเตอร์เอ็กเซลเซนและการเปิดตัวของกุลวุฒิวิทิสารที่ยอดเยี่ยม ทั้งคู่เล่นได้ดีในวันนี้ เราดูแชมป์ปัจจุบันและอนาคตในสนามวันนี้ พวกเขาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม แต่คำถาม นักกีฬาของเราอยู่ไหน ฉันสามารถชนะใครก็ได้ ตอนนี้ล่ะ ใครก็สู้ฉันได้ โดยประโยคดังกล่าวนะครับที่ว่าฉันสามารถชนะใครก็ได้นั้น ก็น่าจะหมายถึงลีซื่อเจียนะครับ โดยส่วนใหญ่แฟนๆแบดมินตันของมาเลเซียมักจะคอมเมนต์ประโยคนี้กันครับ และความคิดเห็นต่อมานะครับ ซึ่งก็ยังเป็นของแฟนแบดมินตันชาวมาเลเซียนะครับ ก็มาบอกว่าเป็นแมตช์ชิงชนะเลิศที่แย่มาก มันควรจะเป็นลีซื่อเจียกับเอ็กเซลเซน มันน่าเบื่อมาก ความคิดเห็นต่อมานะครับ โชคดีที่ลีซื่อเจียไม่ได้เข้ารอบสุดท้าย แน่นอนว่าเขาจะได้รับการทุบจากเอ็กเซลเซนความคิดเห็นต่อมานะครับ มันคนละระดับกันจริงๆ และก็ได้มีคนมาตอบกลับว่า อย่างน้อยเขาก็เข้ามาถึงรอบสุดท้ายได้ ความคิดเห็นต่อมานะครับ เอ็กเซลเซนดีเกินไป และเป็นปีที่ยอดเยี่ยมสำหรับเขา แต่วิทิสารยังเด็ก และมีเวลาอีกมากที่เขาจะพัฒนาตัวเองในอนาคต ความคิดเห็นต่อมานะครับ วิกเตอร์ได้สอนวิธีการเล่นแบดมินตันแก่กุลวุฒิ ความคิดเห็นต่อมานะครับ ก็มาบอกว่า การแพ้ในวันนี้ไม่ได้หมายความว่ามันคือจุดจบของคุณ มันจะดีกว่าถ้าคุณเริ่มต้นด้วยความล้มเหลวในช่วงต้นๆ และคุณจะกลับมาแข็งแกร่งขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้า พิสูจน์ตัวเองให้โลกรู้ว่าคุณก็สามารถเป็นผู้ชนะได้ การทำงานหนักของนายจะคืนชีพได้ในวันเดียว ความคิดเห็นต่อมานะครับ มันเป็นชัยชนะที่ง่ายดายสำหรับวิกเตอร์ และความคิดเห็นต่อมาครับ วันนี้กุลวุฒิคงได้เรียนรู้อะไรมากมาย เขามีอนาคตที่จะเป็นแชมเปี้ยนได้ในขณะที่เขาอายุเพียง 20 ปี มีช็อตเด็ดๆมากมาย และแม้ว่าฟอร์มของเขาจะผิดพลาดบ้าง แต่อย่าลืมว่านี่เป็นการเข้ารอบ World Tour Final ครั้งแรกของเขา และเขายังมีเวลาอีกมากมาย ความคิดเห็นต่อมาครับ วิกเตอร์ยอดเยี่ยมมาก และความคิดเห็นต่อมานะครับ วิกเตอร์ฉุดไม่อยู่แล้วในตอนนี้ กุลวุฒิอาจไม่สามารถเอาชนะวิกเตอร์ได้ในวันนี้ แต่วิกเตอร์ก็ใช้เวลานานกว่าจะถึงระดับนี้เช่นกัน เป็นกำลังใจให้กุลวุฒิจงพัฒนาต่อไป เก็บเกี่ยวประสบการณ์ ฝึกความกล้า แก้ไขจุดบกพร่อง แล้วกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม ความคิดเห็นต่อมานะครับ วิเศษมากที่วิกเตอร์เอ็กเซลเซนสามารถเอาชนะกุลวุฒิได้อย่างง่ายดาย กุลวุฒิเปรียบเสมือนเพื่อนฝึกหัด วิกเตอร์สมควรที่จะเป็นผู้เล่นหมายเลขหนึ่งของโลก ยินดีด้วยวิกเตอร์ ตอนนี้คุณเก่งที่สุดแล้ว ความคิดเห็นของแฟนแบดมินตันชาวต่างชาติคนต่อมานะครับ ก็มาบอกว่า semi-final กับลักยาเซน และ final กับกุลวุฒิ แสดงให้เห็นว่า2ดาวรุ่งจากอินเดียและไทยนั้นยังต้องเดินทางอีกยาวไกล ดูเหมือนว่าลักยาจะได้รับบาดเจ็บที่ขาด้านขวา ซึ่งก็ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของเขา แต่จากเกมในปีนี้ ผู้เล่นอายุน้อยทั้งสองคนยังต้องก้าวไปอีกระดับทางร่างกายและทางเทคนิค เพื่อแข่งกับโมโมตะและเอ็กเซลเซน ความคิดเห็นต่อมานะครับ กุลวุฒิวิทิสารพยายามอย่างเต็มที่แล้ว โอเค วิกเตอร์ เอ็กเซลเซนไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา จงพยายามต่อไปกุลวุฒิ ความคิดเห็นต่อมานะครับ เอ็กเซลเซนเหมือนถูกรางวัลแจ็คพอตในแมตช์นี้ที่ได้พบกับวิทิสาร ฉันคิดว่ามันไม่ใช่ระดับของเขา ดังนั้นจึงชนะได้ง่ายๆ ความคิดเห็นต่อมานะครับ วิกเตอร์แข็งแกร่งเกินไปสำหรับเขา และความคิดเห็นสุดท้ายสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็มาบอกว่า อีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์ อีกหนึ่งถ้วยรางวัลสำหรับ เอ็กเซลเซน มาแรงจริงๆ จนถึงตอนนี้ และนี่ก็คือคอมเมนต์แฟนแบดมินตันต่างชาติเพียงบางส่วนนะครับ ที่เอามาให้ฟังกัน ซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวมาเลเซียนะครับ ซึ่งก็เดาได้ว่าน่าจะสืบเนื่องมาจากรอบรองที่กุลวุฒิเอาชนะชายเดี่ยวมือหนึ่งของพวกเขามาได้นะครับ ส่วนเพื่อนๆฟังแล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้างนั้นก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ